กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลาบอลแตกเหมือนอีกเช่นเคยครับ เมื่อคืนก็ตัวเดียวครับเต็มๆครับชนะ สี่ศูนย์ ครับ เอ็น เอ ซี เบด้าครับเอาชนะอาแจกเยาวชนได้ครับ ต้องไปไกลถึงบอลฮอลแลนด์ลีกสองเลยครับ โดยโปรแกรมวันนี้ครับ วันเสาร์ที่ สาม ตุลาเมื่อคืนก็ปารีสครับลืมไปครับปารีสก็ชนะขาดนะครับ หกหนึ่ง ครับ ถือว่ายิงทะลุเป้าครับ โปรแกรมวันเสาร์ครับก็จะมีพรีเมียร์ลีกครับสี่คู่ บอลเยอะมากครับวันนี้ นี่ครับมีตั้งแต่ญี่ปุ่นเลยนะฮอกไกโดซัปโปโรคอนโซเล่ครับก็ชนาทิพย์ก็น่าจะลงแล้วแหละ หายเจ็บกลับมาแล้วครับ นี่ครับบอลเยอะครับ ต้องเลื่อนยาวหน่อยครับ อ่ะนี่ครับพรีเมียร์ลีกครับมีสี่คู่ครับ เชลซีหกโมงครึ่งครับเจอคริสตัลพาเลซแล้วก็สามทุ่มก็จะเป็นเอส เอเวอร์ตันครับเจอไบรตัน แล้วก็ห้าทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะเป็นลีดเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แล้วคู่ดึกก็จะเป็นนิวคาสเซิลครับ เจอกับเบอร์ลี่ครับส่วนหลักๆใหญ่ๆส่วนมากไปเตะพรุ่งนี้ครับ คู่แรกที่เราจะดูกันครับนี่ครับสามทุ่มครับเอเวอร์ตันเจอไบรตันครับ ทีมที่ผมตามมา สี่ห้า ครั้งแล้วครับก็จะตามต่อไปครับเอเวอร์ตันครับเจ้าบ้านครับเปิดกูดิสันปาร์คครับเจอกับไบรตันอันดับสิบสองครับอันดับสามนะครับเอเวอร์ตัน เรทราคาเนี่ยเอเวอร์ตันก็จะต่อครึ่งครบลูกครับน้ำแดงครับน้ำเต็มครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วนถ้าลองไบรตันแอนด์โฮฟเนี่ยก็จะได้น้ำดำครับ ศูนย์จุดแปดสาม ส่วนราคาครึ่งลูกเนี่ย ก็จะได้ราคาบวกสิบแทนครับเอเวอร์ตัน ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ครับ ถ้าลองไบรตันก็จะได้น้ำแดงครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ สถิติคู่นี้ครับเจอกันครับ เจอกันหกครั้งครับเอเวอร์ตันเนี่ยชนะสามครับไบรตันชนะได้สองครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับ เอเวอร์ตันครับผลงานตั้งแต่เปิดพรีเมียร์ลีกมาครับ ลูกทีมของอันเชลอตติครับก็ ชนะรวดครับหกนัดครับถือว่าทำผลงานดีอยู่ครับดีมากเลยครับเพราะว่าในบ้านเนี่ย ชนะด้วยสกอร์ขาดมาสามนัดนะครับ ทั้งในคาราบาวครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกครับ นัดแรกก็ สามศูนย์ ครับเป็นคาราบาวครับนัดที่สองก็ชนะเวสต์บรอมวิช ห้าสอง แล้วก็นัดล่าสุดครับกดเวสต์แฮมไป สี่หนึ่ง ครับ ส่วนทีมเยือนครับไบรตันครับ ก็เล่นดีครับ แต่สองนัดล่าสุดทั้งในคาราบาวครับ แล้วก็ในพรีเมียร์ลีกครับ แพ้แมนยูมาทั้งคู่ครับ เกมนี้ผมก็ยังเชื่อใจเอเวอร์ตันอยู่ครับ
Let Me Love You. I hope you like
ฮาเมสโรดริเกสกับโดมินิกคาวินลูอิสครับ
that down below
กำลังทำผลงานดีอยู่ครับ
So go show them the love, guys. Subscribe to them
ก็คือนัดล่าสุดก็เพิ่งกดแฮตทริกไปแล้วครับ
music video for their song Young and Restless. So
คาเวิร์ดลูอิสลูวินครับ
and they are
ส่วนทีมเยือนครับ ก็จะมีแค่อดัมลาลาน่าครับที่พอรู้จักกันครับ ที่เหลือก็เจ็บหลายตัวอยู่ครับ แล้วก็หน้าเป้าก็จะเป็นนิวมัวเปเหมือนเดิมครับ นัดนี้ก็จะต่อเอเวอร์ตันไปเลยครับ ครึ่งครบลูก
You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies.
อ่ะเรียบร้อยครับเอเวอร์ตันครับ ห้าร้อยบาทครับนี่ครับ ต่อเจ้าบ้านไปเลยครับ สามทุ่มครับลุ้นได้ครับ แล้วก็นั่งดูได้ด้วยครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่มี ไลน์ แอดหรือยังไม่มีเว็บดีๆเล่นนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ แอดไลน์มาได้เลยครับเฮียเหลาแปดแปดครับ ก็ มีโปรโมชั่นดีๆครับมาแจกครับ แล้วก็มีเครดิตให้ครับ ฟรีๆครับ ก็แอดมาพูดคุยสอบถามกันได้ครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้ครับของคืนวันเสาร์ครับบอลเยอะด้วยครับ ก็ขอให้บวกบวกเฮงๆกันทุกท่านครับ ขอบคุณครับ